รัชรัชกาลที่แปด
รอแปด ราชการที่แปด
มาตั้งแต่สมัยเนี่ยเนี่ยคนจักกษัตริย์แล้วเนี่ย
สมัยพระนั้น
สาม
แปดเก้าสิบสามกษัตริย์
สาม สามกษัตริย์
เมาบ่ครับสามกษัตริย์เมาบ่
คิดว่า
เมาบ่สามกษัตริย์
หาลังเทียกับเมาลังเทียกับบ่เมา
<laughs> โอ้สุดยอด สมัยก่อนมันถูกเนาะ ทองคำทองคำแต่ก่อนบาทละเท่าใด
เอา ที่ร้อยห้าสิบ สมัยพ่อ ที่ร้อยห้าสิบ
ทองคำบาทละสี่ร้อยห้าสิบ
เออ
เออตัวผมบ่แต่งเมียได้เป็นแสนคนหมอ
สมัยพ่อเนี่ย
เนาะ
เออ
โอ้
ที่ร้อยห้าสิบไปร้านทอง
ทำไมเสือดำบ่น่ะ
มันก็ฉีดเขียวลำเขียวใบพูดหรอวะ
<laughs> โอ้เนาะ
ทองตะกี้
มันถูกเนาะ
ถือถืออีแต่ทองแท้เด้
โอ้ก็แท้ละเนาะ
เออทองแท้บ่แม่นทอง
บ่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 
บ่ทองปลอมขึ้นมือนี้
บ่ซุมื้อนี่ค่าแรงที่จริงมันเบียดกันมานะแต่ปีสี่สิบ
สามบาท
ค่าแรงค่าแรง
ค่าแรงพอได้เกียรติ
ค่าแรงก็สี่พันห้า ห้าพันก็สูสีกับราคาทองนะปีสี่สิบนะแต่ตอนนี้ราคาทองเท่าไหร่
บ่ เออ เออบาทนี้
สามหมื่นกว่า ค่าแรงเท่าไหร่
สามร้อย
สามบาทค่ะ
ฮะ
ค่าแรงพ่อสามบาท
สามร้อยกว่าบาท
บาท
สามบาท
เนาะ
มือละวันละสามบาท
หมอตอนนี้ตอนนี้ไม่ใช่บัน
เฮ้
ตอนนี้ ทองกับค่าแรงบ่ซ้ำกันแต่มันน่าสิซ้ำกันนี่
บ่ บ่บ่ซ้ำ
ถ้ามันซ้ำกันเนี่ยสบายเลย
สบาย ค่าท่องทุกมือเฉยสามหมื่นกว่า
เอาสามหมื่นกว่าค่าแรงก็ต้องสามหมื่นกว่า
ค่าแรงสามบาทตะเกีย
<laughs> โอ้
เอาไปเจ้าของเบิดมือไว้คำเหนียว
ย อ่า
ไปเห็นหน้าเบิดมือไว้คำ
อ่า
เขาจ่ายสามบาทค่ะ
โอ้ จะพากันอยู่ได้เนาะ
อยู่ไหน สามบาท สมัยนั้นก็คือว่าค่าทองค่าเงินบาท เงินบาทมันบ่ทอทุกมือนี่เงินบาทมันทอพี่แม่นบ่มันเป็นบาท
โอ้ยแต่แต่ก่อนมีเงินสิบบาท ไปโรงเรียน
สมัยตะกี้เฒ่าพ่อเฒ่าแม่
ไปโรงเรียนเอามีเงินสิบบาทสุดยอดเด้พ่อใหญ่ปานเนาะ
เออบ่เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ คนนี้เงินแปดสิบบาทคือเป็นนายห้อยได้
เอาอีหลีเนาะ
เอา เงินแปดสิบบาทเท่าไหร่
ซุมื้อนี่ ซุมื้อนี่
ไว้ สามบาทเนี่ยยังเป็นเฒ่าแก่บ่ได้
เออ ซุมื้อมีเงินล้านเนี่ยยังว่าบ่แม่นคนรวยเด้
บ่
บ่
สามบาทนี่กระจอก ไอ้เงินล้านเนี่ย แตะก่อนเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เนี่ย
<laughs>
เฒ่าปู่ที่ที่ท่า
อ่า
มีเงินแปดสิบบาทเป็นนายห้อย
ครับ
เป็นเศรษฐีเลยล่ะ
อืม
กับบริวารนี่เต็มเงิน
อืม
เฮ้ยอันนั้นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ เราสั่งได้ เงินแค่แปดสิบบาทแปดสิบบาทเป็นเงินเท่าไหร่ทุกมือเนี่ย เอาจะว่าแปดสิบบาทเงินเท่าไหร่
โอ้ยซุมื้อก็แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนั่นละ เฒ่าเก่าคนว่าแปดสิบบาทคือเงินหนึ่งชั่ง
<laughs> เขาเรียกว่าเงินสมัยก่อนกับสมัยนี้มันมัน
โอ้ต่างกัน
มันต่างกันหลาย
โอ้ต่างกันหลาย
ครับ มันต่างกันหลาย
แล้วเศรษฐกิจมันคนละอย่าง
คนมันเงินเฟ้อซุมื้อนี้ครั้บ
โอ ยสมัยที่กี่เงิน
เอ้าก๋วยเตี๋ยวถ้วยจักบาทเนาะพ่อใหญ่ปานได้ยินเนาะ
ห้าสตางค์
เออ ซุมื้อเท่าใด
เออ ห่วย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทยังกินบ่ได้เนาะ
<laughs>
สมัยตาตะกี้
อา
เออ ตาไปเยี่ยน
อา
ขนมฟักบัวนี่
เออ
กำนี่
ครับ
กำก้นถ้วยนี่
เออ
สามสตังค์ค่ะ
สามสตางค์
ค่ะ
ขนมฝักบัวนี่นะ
สามตังค์ขนมฟักบัว
ซุมื้อซุมื้อจักบาท
เฮ้ย
ซุมื้อจักบาท
ยี่สิบบาท
<laughs> เนี่ย ความแตกต่างเนาะ
ก็แตกต่าง
โอ้